ความระแวงกัดเจอปลายาง หัวจิก เอ้ยเอ้ย กัดตัวหนึ่งหนีตัวหนึ่ง ปลายางเขาไม่เอา โดนเลย อย่ากัดฉวยไปเฉยเลย บอกแล้วไอ้ตัวที่กัดเนี่ย ไอ้ตัวที่กัดนี่แหละ <laughs> ต้องเจอปลายางมันกระโดดกัดพุ่งเหลามากัดทีครับกัดไม่โดน เป็นไง เจอน้าเจ๋งเซียน เหยื่อยางจัดเต็ม <laughs> โอ้ปลามันเขี้ยวครับเนี่ยครับ <laughs> กัดเข้าไปเป็นเหยื่อยางจัดเต็มครับผมนี่หนึ่งแต้ม <laughs> โอเคครับผมมันเขี้ยวมันกัดผิวน้ำมันกัดไม่โดนครับส่งเจ้าเหยื่อยางเลยเหยื่อยางจัดเต็มเข้าไป สวยงามครับผมเดี๋ยวลองดูกันต่อ <laughs> สุดยอดมากครับผม